สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อนเอามาถึงก็เช็คเสียงเลยนะสวัสดีทุกคนเลยนะคะไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกนะคะในเพจ ThepackingTH นะคะร้านขายกล่องพัสดุครบวงจรเลยนะคะรวมถึงการส่งของด้วยค่ะนะคะวันนี้เรามาเจอกันนะคะในวันแรกและไลฟ์แรกของเพจนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงก่อนเนาะ รอสักครู่ เตยลองเข้าไปเช็คเสียงหน่อยในเพจ รอสักครู่นะคะ เพจนี้ เดี๋ยวขอเช็คภาพเช็คเสียงสักครู่นะคะ เข้าไปแชร์ด้วยนะจ๊ะ เสร็จยังลูก โอเคเดี๋ยวเกดขอเช็คแป๊บนึง เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บนึงนะคะโอเคเสียงชัดเจน รอแชร์สักครู่ วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นเด็ดสำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์นี้และกดแชร์ออกไปนะคะเดี๋ยวเราจะบอกว่าโปรโมชั่นอะไรสำหรับคนพิเศษนะคะอย่างทุกๆคนเลย ขอเวลาสักครู่ ไลฟ์แรกนะคะก็อาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะคะที่จะได้รู้จักกับทุกๆคนเลย ใครได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีเลยนะคะบอกเลย แชร์ไปตามกลุ่มด้วยนะลูก อ่ะขอใช้กลุ่มเดียว เริ่มเลย
คุณเกดขอดูใหม่หน่อยมันไม่ขึ้นแล้วอะ
แป๊บนึง อ่ะโอเคสำหรับเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะคะขอแนะนำตัวเองก่อนเลยนะคะ เกดเองนะคะจะเรียกเกดน้องเกดหรือพี่เกดก็ได้อะไรก็ได้นะเอาที่เบิกบานเลยหรือนางเกดหนูเกดอะไรก็แล้วแต่นะคะวันนี้ค่ะเรามาไลฟ์สดที่หน้าเพจกันระหว่างนี้นะคะอาจจะมีลูกค้าเข้าร้านบ้างนะไม่เป็นไรเนาะนะคะตามสบายๆนะคะเราเป็นกันเองเนาะวันนี้ค่ะร้าน ThepackingTH ของเรานะคะสาขานี้นะคะสาขาที่วุฒากาศนะคะถนนวุฒากาศอยู่ระหว่างวุฒากาศซอย35และ37นะคะอยู่ตรงกลางเลยร้านสีขาวนะคะสะอาดตามากเลยนะคะบอกเลยนะเข้ามาในร้านก็มีความสุขในทุกๆอนูเซลเลยใครบอกแม่บอกเองนะคะเกดบอกเองเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะตอนนี้นะคะร้านเรามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยววันนี้จะแบบคร่าวๆก่อนเนาะคร่าวๆก่อนเปิดตัวคร่าวๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยววันต่อๆไปนะคะเกดจะลงคลิปให้ดูนะคะว่าเรามีสินค้าอะไรเป็นอย่างไรบ้างนะใครได้ไปโคตรโชคดีเลยนะคะวันนี้ค่ะสินค้าเราค่ะก็มีกล่องพัสดุนะคะเทปใสอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับแพคเกจจิ้งนะคะนี่ก็คือ bubble นะคะ bubble เราก็มี3ขนาดนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับไซส์ขนาดกล่องนะเรามีกันมากถึง กี่ไซส์นะ <laughs> มีกี่ไซส์นะเตยลองดู อันนี้มา คร่าวๆนะคร่าวๆนะ6 12 12เป็นเท่าไหร่คะ12 12คร่าวๆอ่ะ12 10 120โอ้มีหลายไซส์มากเลยนะคะบอกเลยนะ มีหลายไซส์มากเลยนะคะ เกือบประมาณ30 40 50 ไซส์นะคะประมาณนี้นะคะหลายขนาดมากเลยสามารถเข้ามาเลือกดูได้เลยนะคะวันนี้ค่ะราคาเริ่มต้นของเรานะคะร้านเราขายทั้งปลีกและส่งนะคะราคาปลีกก็โคตรถูกเลยนะคะเทียบกับท้องตลาดทั้งหลายนะคะราคาส่งก็โคตรถูกอีกบอกเลยนะยกตัวอย่างเช่นเบอร์00นะคะ00ของเรานะคะเริ่มต้นเพียงใบละ3บาทเท่านั้นแม่เจ้าใบละ3บาทเท่านั้น1แพ็คนะคะ00ของเรานะมีทั้งแบบพิมพ์และไม่พิมพ์ยกตัวอย่างให้ดู อันนี้คือแบบไม่พิมพ์นะคะก็จะเป็นว่างเปล่าเลยนะคะ ใครที่ไม่ซีเรียสนะคะเรื่องแบบว่าเป็นตารางพิมพ์แบบนี้นะคะให้ดูใกล้ๆ พิมพ์แบบนี้เขาเรียกว่าพิมพ์นะคะมีทั้ง00พิมพ์และไม่พิมพ์นะคะยกตัวอย่างราคา00ให้ดูนะคะ00ถ้าแบบไม่พิมพ์นะคะจะแพ็คละ1แพ็คมี20กล่อง1แพ็คมี20กล่องนะคะแพ็คละเพียง30บาทเท่านั้นแม่เจ้า30บาทเหลือกล่องเท่าไหร่คะ บาท50 30หาร20ซิเตย <laughs> สมองเกตอัจฉริยะมากนะคะคือแบบว่าอย่าไปซีเรียสกับเรื่องนี้นะคะรู้ว่าถูกและดีโอเคแล้วโอเคไหมนะ30บาท50เท่านั้นเห็นไหมโคตรถูกเลยนะคะแล้วของเรานะคะซื้อขั้นต่ำ ไม่จำเป็นต้อง100ใบหรือ 1,000 ใบ ของเราซื้อขั้นต่ำเพียง20ใบคุณก็ได้ราคาทุนไปแล้ว ไม่ใช่ราคาทุนสิซื้อเพียง20ใบคุณก็ได้ราคาส่งไปแล้วแม่เจ้า คุ้มมากๆเลยนะคะแล้วบอกก่อนเลยนะคะวันนี้ก็มีโปรโมชั่นเด็ดโปรโมชั่นเด็ดสำหรับทุกคนเลยนะคะใครที่แชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะคะวันนี้และสั่งของในวันนี้และโอนวันนี้นะคะเกดส่งฟรีให้ทุกออเดอร์เลยโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดนะคะส่งฟรีให้ทุกออเดอร์เลยนะคะส่งวันนี้นะคะไม่เกิน2วันได้รับภายในกรุงเทพนะคะก็จะได้รับในวันถัดไปเลยนะคะต่างจังหวัดก็อาจจะอีก1วันถัดไปนะคะโอ้ยมันก็ไม่ช้าหรอกนะมันก็เร็วนะคะโอเคมันก็เร็วเหมือนขนส่งทั่วไปเนาะนะคะวันนี้ค่ะนอกจากเราจะขายกล่องแล้วนะคะมีสินค้ามากมายก่ายกองแล้วนะคะจริงๆข้างหลังเนี้ยข้างหลัง bubble ไปเนี่ยก็มีสินค้าอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะมีทั้งถุงหิ้วถุงร้อนถุงซิปนะคะ bubble เทปใสปากกาซองไปรษณีย์อู้เยอะแยะมากมายนะคะที่ให้คุณมาเลือกชมกันได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีกันกระแทกมี ซอง bubble สวยงามเป็นสีสันด้วยนะคะมีเชือกโอ้ยเยอะแยะมากมายอ่ะเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะวันนี้ใครอยากรู้ rate ราคาอะไรทักมาถามได้ใน inbox เลยนะคะเดี๋ยวเกดจะส่งตาราง rate ให้ โปรโมชั่นไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ไม่ได้มีแค่เท่านี้บอกเลยนะคะอย่างสมมุติว่า สั่งซื้อ1ใบ3บาทวันนี้ก็ส่งฟรีหรือสั่งซื้อขอ1แพ็คเลยค่ะวันนี้ก็ส่งฟรีนะคะไม่ว่าจะขนาดไหนภายในวันนี้เกดส่งฟรีให้ทุกรายการโอเคไหมเย้เอาขอกระดิ่งหน่อยลืม กระดิ่งมากระดิ่งมา ลืมกระดิ่งเรียกแขกหน่อยเรียกแขกหน่อย <laughs> โอเคนะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะยังไม่หมดค่ะวันนี้ค่ะโปรโมชั่นเด็ด นอกจากราคาปลีกก็โคตรแสนถูกแล้วนะคะราคาส่งก็โคตรจะแสนถูกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเพียงคุณสั่งซื้อครบ200 บาทขึ้นไปต่อ1ออเดอร์200 บาทขึ้นไปต่อ1ออเดอร์คุณยังได้สิทธิ์สะสมแต้ม สุดยอดมากเลยเอาบัตรสะสมแต้มมาค่ะมาค่ะบัตรสะสมแต้มมาดูค่ะบัตรสะสมแต้มคืออะไร บัตรสะสมแต้มของเรานะคะนี่คือหน้าตาของบัตรสะสมแต้ม นะคะนี่บัตรสะสมแต้มของเรานะคะเอาไหนชัดไม่ชัดไม่เป็นไรหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะสะสมแต้ม200 บาทขึ้นไปใน1ออเดอร์นะคุณจะได้สติกเกอร์สะสมแต้ม1ดวง สติกเกอร์สะสมแต้ม1ดวงแล้วครบ10ดวงเมื่อไหร่ ครบ10ดวงเมื่อไหร่คุณยังได้สิทธิ์แลกซื้อของในร้านนี้อะไรก็ได้ทั้งร้านเลยมูลค่า150 บาทค่ะโอ้โห สุดยอดสั่งซื้อในแต่ละครั้งว่าถูกแล้วยังได้สะสมแต้มเข้าไปอีกได้สิทธิ์รับ ซื้อของอีก150 บาทโอ้โหโคตรคุ้มเลยโปรโมชั่นยังไม่หมดแค่นี้ค่ะโอ้โหอะไรอีกจะแจกไปไหนเนี่ยจะลดไปไหนเนี่ยได้กำไรบ้างไหมเนี่ยได้ค่าเช่าร้านยังเนี่ย <laughs> ได้ค่ะจ้างคนงานเรียกเนี่ยนะคะโอ้โห ว่าไปว่าไปนะคะว่าไปนะอ่ะโอเคเพื่อคุณนะคะช่วงนี้เป็นยุคเขาเรียกว่ายุคอะไรยุคโควิดกันเลยทีเดียวนะคะนะเราให้อันไหนได้ก็ให้ช่วยไหนได้ก็ช่วยกันโอเคไหมยังไม่หมดค่ะโปรโมชั่นยังไม่หมดอย่าคิดว่าจะหมดเพียงแค่นี้กับร้าน ThepackingTH นะคะโอ้ ขอน้ำหน่อยลูก <laughs> ก่อนที่จะมาดูโปรโมชั่นเด็ดต่อไปนะคะ ขออนุญาตเติมน้ำทิพย์นิดนึงนะคะ น้ำทิพย์น้ำอมฤตของเราใครบอกแม่บอกเองนะ โอเค โปรโมชั่นต่อไปนะคะที่คุณจะได้รับ ราคาปลีกแสนถูกราคาส่งโคตรถูกเลยนะคะและสะสมแต้มอีกโปรโมชั่นต่อไปที่คุณจะได้นะคะคือเพียงคุณซื้อของครบ 1,000 บาท ซื้อของ 1,000 บาท ขึ้นไปต่อออเดอร์คุณยังได้สิทธิ์รับส่วนลดอีก 5% ค่ะซื้ออะไรก็ได้รวมทั้งร้านเลย 1,000 บาทขึ้นไปลดอีก 5% โอ้โห ราคาปลีกก็ถูกแล้วราคาส่งก็ถูกแล้วยังลดอีก 5% ด้วยโอ้โหแม่เจ้าจะลดไปไหนใจดีขนาดนี้หน้าตาดีไม่พอยังใจดีอีกด้วยนะคะใครบอกแม่บอกเองนะคะ <laughs> โอเคไหมนะลดอีกนะคะ 5% เลยยังไม่หมดโอ้โหแค่บอกโปรโมชั่นนี้ก็แบบว่านะก็เป็นลมล้มทับกันแล้วนะคะเตรียมโอนเงินแทบไม่ทันกันเลยนะเตรียมจดออเดอร์สั่งของแทบไม่ทันกันเลยนะอยากได้กล่องเบอร์อะไรบ้างนะโอเคจริงไหมนะคะจริงนะ <laughs> บอกเองเลยนะตอบเองอ่ะต่อไปค่ะ 1,000 บาทลด 5% ยังไม่พอยังไม่จุใจใช่ไหมใครแบบชอบจังเลยลดเยอะๆเนี่ยชอบนะกระโดดมาหาถึงร้านทันทีเลยนะคะวันนี้ค่ะเพียงคุณสั่งซื้อของในร้านนี้ไม่ใช่วันนี้คือโปรโมชั่นให้คุณไปเลยยังไม่มีกำหนดหมดด้วยโอเคโคตรดีไหมโอ้ยหน้าตาดีเรื่องใจดีอีกนะคะ เพียงคุณสั่งซื้อ 5,000 บาท ต่อออเดอร์ 5,000 บาท เอาไปเลยค่ะส่วนลด 5% ไม่พอค่ะ 5% ไม่พอค่ะวันนี้เกดให้ไปอีกนะคะ 10% เลยค่ะโอ้โหสุดยอดเจ๋งไหมเจ๋งไหมซื้อครบ 5,000 บาทรับส่วนลดไปอีก 10% ค่ะแล้วอย่าลืมนะเรายังมีสะสมแต้มกันด้วยนะ สะสมแต้มกันด้วยนะคะโอ้โหโปรโมชั่นหลายต่อมากๆเลยนะคะหลายต่อมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคนเลยนะในยุคโควิดนี้ทำไมต้องพูดเร็วด้วยมันตื่นเต้นมันตื่นเต้นนึกอะไรได้ก็พูดไปโอเคไหมอ่ะถ้าหยุดพักบ้างก็อย่าว่ากันให้แม่พักหน่อยโอเคไหม <laughs> สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะกับโปรโมชั่นจุใจของเรานะคะ ThepackingTH นี้นะไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรก ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกนะคะเกเห็นหลายๆร้านค่ะซื้อกล่องซื้อร้านไหนก็ได้ค่ะมีเยอะแยะมากมายค่ะคุณจะซื้อร้านไหนก็ได้แต่ ถ้าอยากซื้อแล้วได้โปรโมชั่นดีๆถ้าอยากซื้อแล้วขายของดีๆนะคะต้องมาซื้อที่นี่เลยร้าน ThepackingTH ของเรานะคะแม่ค้าก็หน้าตาดีใครบอกเกดบอกเองนี่แหละนะคะ <laughs> นะคะวันนี้ให้ดูนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ เราไม่ใช่แค่มีแค่ขายของนะคะวันนี้ที่นี่นะคะ The Packing แห่งนี้นะคะเรายังมี ในส่วนของการขนส่งให้คุณด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ การขนส่งของเรา ก็คือขนส่ง J&T นี่แหละค่ะ <laughs> ขนส่ง J&T นะคะซึ่งนะขนส่งก็หน้าตาดีหน้าตาดีนะคะปะเราพาไป รู้จักกับ น้องของเราดีกว่านะเผื่อบางคนนะคะเจอพี่เกดแล้ว พี่เกดก็หน้าตาดีอะแต่หนูเป็นผู้หญิงหนูอยากแบบว่าเจอคนหล่อๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบว่าน้องมันจะพร้อมเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ว่ามาแล้วนะคะนี่นะคะก็เป็นส่วนของขนส่งของเรานะคะตรงนี้นะคะก็เข้ามาซื้อของเสร็จนะคะก็เข้ามาส่งของกันต่อได้เลยไม่เห็นหน้าอีกนะ นี่นะคะคือน้องนะคะที่คอยรับขนส่งทักทายหน่อยสิลูกนะ โอเคครับนะคะน้องวิวนะคะใครเข้ามาก็มาส่งของกันได้นะกับร้าน The Packing TH แห่งนี้นะคะที่วุฒากาศนะคะอยู่ระหว่างซอย35และ37นะ ใครจะเข้ามาก็มานะคะยินดีต้อนรับทุกคนและ คอยต้อนรับทุกคนเลยนะคะ โอเคไลฟ์นี้ก็สั้นๆเนาะสั้นหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ใกล้จบแล้วล่ะนะ <laughs> นะใครอยากรับโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดนะก็มาได้ที่ร้าน The Packing TH แห่งนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีสาขา2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปนะคะเนาะ โอเค อะไรต่อนะจะบอกอะไรลืมแล้วนะโอเคไม่เป็นไรค่ะไลฟ์นี้นะคะเราก็มาทำความรู้จักกันเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปละกันนะคะฝากร้านนี้นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยแล้วมารับโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดกันนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบายปิดให้หน่อยค่ะ <laughs> ไปแล้ว